เป็นวัด เป็นชื่อเขา
วิวสวยวิว
สองฝั่งโขง แม่น้ำโขง สองฝั่งไทยลาว จุดตึกชั้นที่สิบมึงเหลียวลงไปเห็นเบิดมึง อันแม่น้ำโขงเหลียวลงไปมันแห้งหลายเห็นทรายหาดปะนะ ทรายหาดปะตุ น้ำมันบกหลาย
ขายกาแฟอย่างเนี้ยต้นโพใหญ่
นี่
มันทรายหาดด้วยปะนะอยู่กลางแม่น้ำมันทรายหาด แม่น้ำโขง
ขึ้นอีก
ช่วงเหยียบแค่คนละสีเลย
ขึ้นไปข้างบนหมดเลย ขึ้นไปสุดเลย
ตึกชั้นที่สิบของโรงพยาบาลมุกดาหารเดี๋ยวลงไปเห็นเบิดประเทศลาว
ใส่แว่นตา